กานะครับต่อไปขอเรียนเชิญพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโน อดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ครับ ขอบพระคุณครับ กราบเรียน ท่าน ประธานสภาที่เคารพ เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กับผมพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนสมาชิก ลำดับหนึ่งเก้าเจ็ด ก่อนอื่นต้องต้องขอขอบพระคุณ พลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชา อนุ กรรมาธิการ ปฏิรูปตำรวจ ท่านได้ทุ่มเท ตั้งใจ ทำผลงานชิ้นนี้มานำเสนอถึงขนาดต้องไปนอนโรงพยาบาลเมื่อคืนนี้ ท่านได้ลงรายละเอียดไปพอสมควร ทุกครั้งที่ผมมายืนตรงนี้ มาชี้แจง มาทำความเข้าใจ เรื่องการปฏิรูปตำรวจผมจะมีความสุขมาก กรรมาธิการทุกท่าน มีความรู้สึก เหมือนเหมือนกัน ผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกก็คงจะมีความรู้สึกคล้ายๆกัน เพราะเรื่องของการปฏิรูปตำรวจเป็นความต้องการของประชาชน วันนี้ผมจะมีความสุขมากกว่าครั้งก่อนๆเพราะไม่ใช่เพียงมาพูด มาชี้แจงทำความเข้าใจแต่จะมาขอมติ แล้วนำสิ่งนั้นไปขับเคลื่อน มันจะได้เดินหน้า ปีห้าเก้าแล้วครับ วันนี้วันที่สิบเก้าครับ สิบเก้ามกราเราต้องก้าวไปข้างหน้า ขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกครับ กรรมาธิการยังไม่ขึ้นมาชี้แจงเลยครับ ท่านก็อภิปรายแล้วแสดงว่าท่านให้ความสนใจมาก กับเรื่องของการปฏิรูปตำรวจ แม้ว่าประเด็นในวันนี้จะเป็นประเด็นที่หนึ่งในเก้าเรื่อง ซึ่งจะมีเรื่องหนักๆตามมา วันนี้ที่หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเมื่อกี้ท่านประธานได้กรุณา ชี้แจงไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับว่าเพราะมันเป็นเรื่องที่ทำได้เลยทำได้เร็ว ไม่สิ้นเปลืองงบประมาณ แล้วมันสัมผัสแตะต้องกับประชาชนโดยตรง คือประชาชนได้รับประโยชน์เห็นเห็นเพราะกระบวนการยุติธรรมมันเริ่มที่ผู้เสียหายไปร้องนะฮะ ไปตีระฆังที่หน้าศาลไคฟง ไปร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน ว่าถูกกระทำอย่างไรถูกละเมิดสิทธิ์อย่างไร ต่อชีวิตร่างกายต่อทรัพย์อย่างไร มันต้องเริ่มต้นตรงนั้นครับ การที่จะไปเรียนชั้นประถมมัธยม มหาลัยมันต้องผ่านอนุบาลก่อนครับ มันต้องเป็นเด็กก่อนถึงเป็นผู้ใหญ่ งั้นวันนี้ที่เอาเรื่องนี้ขึ้นมาไม่ใช่ว่าจะจะดูถูกสภานี้ว่าเอาเรื่องเล็กๆเข้ามาแต่ท่านคิดตามที่ท่านวรพงษ์มา ชี้แจงแล้วผมท่านจะเห็นนะ ว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์สุขของประชาชน ปรัชญาการเป็นตำรวจผมเองไม่ได้เตรียมตัวมาพูดเลยครับ ไม่ได้เตรียมตัวเหมือนท่านวรพงษ์เพราะ ปัญหาตำรวจมันอยู่ในกระแสเลือดของผมฮะ เจาะไปเมื่อไหร่ก็จะเห็นปัญหาตำรวจ งั้นวันนี้ผมก็เลยมาฉายเพียงสั้นๆครับเพราะท่านวรพงษ์ลงรายละเอียดหมดแล้ว ผมก็นั่งขีดไปเรื่อยว่าพูดของผมแล้วพูดของผมแล้วพูดของผมแล้ว ผมแทบจะไม่มีอะไรจะต้องพูด แต่ที่จะต้องทำความเข้าใจก็คือในการปฏิรูปทุกเรื่องไม่ว่าจะตำรวจหรือคณะไหนก็แล้วแต่ จะต้อง ตั้งให้ถูกก่อนว่า ประชาชนเป็นศูนย์กลาง ประชาชนได้รับประโยชน์ ประโยชน์ต้องตกติดกับประชาชนก่อนไม่ใช่ปฏิรูปเพื่อองค์กรโตขึ้นไม่ใช่ปฏิรูปเพื่อตำรวจได้เงินเพิ่มขึ้นได้สวัสดิการมากขึ้น ท่านวรพงษ์ชี้แจงไปแล้วตรงนี้มีชัดเจนในเรื่องของการปฏิรูปตำรวจบทหนักที่ผมจะรับผิดชอบในเก้าข้อข้อของผมคือให้ตำรวจปราศจากการแทรกแซงของฝ่ายการเมือง ทำอยู่ อันนั้นชั้น ปริญญาเอกครับไม่ใช่อนุบาล รอเจอกันในคราวหน้าแล้วกันนะ ทีนี้ เรื่องที่ผมจะมาชี้แจงเพิ่มเติมอยากจะพูดทำความเข้าใจกับเพื่อนสมาชิก เพื่อขอมติ แม้ว่าสมาชิกจะอยู่ด้านนอกก็หาจอทีวีฟัง ก็คือในเรื่องที่สำคัญมากเป็นไฮไลท์เมื่อกี้ท่านวรพงศ์ก็พูดไปแล้ววันศุกร์นี้จะมีการเสวนา ท่าน รองประธานสภาท่านที่หนึ่งท่านอลงกรณ์ได้มอบหมายผมเป็นผู้แทนไปร่วมเสวนาด้วย ไฮไลท์ของเรื่องก็คือมีความพยายามที่จะแยกงานสอบสวนออกไปจากสตช.แม้กระทั่งพนักงานสอบสวนเองครับสี่ร้อยคนจาก หมื่นคน เก้าพัน กว่าคนเนี่ย แค่สี่ร้อยคนเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ผมขี้เกียจคิด แต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมไปบรรยายให้กับตำรวจภูธรภาคเจ็ด เจ็ดร้อยคนเป็นพนักงานสอบสวนห้าร้อยกว่าเข้าใจหมดเลยครับนิ่งเงียบสงบ เห็นด้วย งั้นการพูดวันนี้เพื่อให้ทำความเข้าใจตรงนี้และอยากให้เล็ดลอดไปข้างนอกโดยเฉพาะพนักงานสอบสวน ที่ยังมีความพยายาม ที่จะแยกออกไป เพื่อให้ตัวเองได้ได้ก้าวหน้าขึ้นมีเงินเดือนมากขึ้นมีอะไรมากขึ้นไอ้ตรงนั้นไม่ใช่ประชาชนเป็นศูนย์กลาง คุณจะต้องไปตั้งโรงพักอีกพันกว่าโรงพักอะ แล้วคุณจะต้องไปสร้างสร้างชุดสืบสวนขึ้นมาคู่กับคุณแล้วจะเป็นดีเอสไอสาขาสองสาขาสามอีกอย่างนั้นเนี่ย เพราะเมื่อกี้เห็นชัดแล้วครับว่าท่านวรพงษ์ชี้เห็นว่า งานสืบกับสอบเริ่มตก อับลงมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บังเอิญผมเป็นตำรวจร่วมสมัยครับ ผมเป็นตำรวจร่วมสมัยก็คือสมัยที่ก่อนปีสองแปด แล้วก็หลังปีสองแปดเห็นภาพตรงนี้ชัด ถ้าแยกสืบจากสอบเมื่อไหร่ หายนะจะเกิดกับกระบวนการยุติธรรมเบื้องต้น ผมขออนุญาตใช้คำนี้เลยครับไม่รุนแรงเกินความเป็นจริง มันเกิดยังไงครับ ก่อนปีสองแปดสืบกับสอบเดินไปด้วยกันครับ ไปบริหารไปสืบหาพยานหลักฐานสองวิญญาณจะอยู่ในตัวคนเดียวกัน นักล่าผู้กระทำผิดมาลงโทษ แต่พอเมื่อปีสองแปดไม่ได้แยกนะครับยังอยู่ในสตช แต่กำหนดบทบาท งานสืบกับสอบ ให้มีตัวละครรับผิดชอบคนสอบไม่ต้องสืบคนสืบไม่ต้องสอบ พนักงานสอบสวนนั่งอยู่ในเฉพาะในตู้กระจก ปัจจุบันผมเห็นภาพนิดนึงครับ พนักงานสอบสวนนั่งรถไฟฟ้ามาเข้าเวร ออกเวรเปลี่ยนเครื่องแบบนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้าน คล้ายๆพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นเลย จะบริหารกระดาษไม่กี่แผ่นก็คือผลิตสำนวน ไม่มีวิญญาณของนักล่าผู้กระทำผิดมาลงโทษ ท่านวรพงศ์พูดเมื่อคราวที่แล้วผมจำได้ทุกดอกครับเพราะเลือดผมเจาะเข้าไปปัญหาตำรวจอยู่ในกระแสเลือดผมบอกแล้วท่านวรพงศ์บอกว่ารถจักรยานยนต์หายมาแจ้งความเสร็จเรียบร้อยมาตามเรื่องว่าสืบได้ความว่าไงตามกับพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนบอกไม่เกี่ยวผมไม่รู้ผมทำสำนวนไปถามฝ่ายสืบสวนนั่น อีนี่อยู่ด้วยกันนะ ยังไม่ได้แยกจากสตช หายนะขนาดนี้ถ้าแยกไปเลยล่ะ งั้นฝากไปยังพนักงานสอบสวนครับ หูตาสว่างครับเราปฏิรูปเพื่อประชาชน ส่วนในเรื่องความเจริญก้าวหน้าของพนักงานสอบสวนนั่นน่ะ เรามีให้เสร็จในแผนปฏิรูปนี้ นะครับ ผมให้ดูตัวอย่างอีกนิดนึงครับเพื่อทำความเข้าใจให้ชัดเจนขึ้น ผมไปบรรยายสภาทนายเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมออกเป็นข้อสอบด้วย เพราะมันเป็นเรื่องฮอตทิชชู่อยู่ขณะนี้ สืบสวนวิทยามาตราสองอนุสิบผมพูดประเด็นนี้ประเด็นเดียวครับ คือการแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐานซึ่งพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจได้บัตรไปตามอำนาจและหน้าที่เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชน หรือเพื่อทราบรายละเอียดแห่งความผิดสืบสวน มาตราสองอนุสิบ สอบสวนมาตราสองอนุสิบหนึ่งติดกันเลยครับ คือการรวบรวมพยานหลักฐานแสวงหาอนุสิบเอามารวบรวมตามที่วิอาญากำหนด พยานบุคคลพยานวัตถุพยานเอกสารรวบรวมอย่างไร ไม่ใช่สอนกฎหมายเพื่อให้เห็นว่าสืบกับสอบมันแยกกันไม่ได้ ซึ่งพนักงานสอบสวนได้ปฏิบัติไปตามประมวลกฎหมายนี้อันเกี่ยวกับความผิดที่กล่าวหาเพื่อพิสูจน์ให้เห็นความผิดหรือความบริสุทธิ์และหรือเอาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ ให้ดูเป็นตัวอย่างครับ ตำรวจขับรถตรวจท้องที่ไปครับ ไปเจอคนคนหนึ่งผลุบผลุบโผล่โผล่อยู่หน้าบ้านตำรวจผ่านไปมันผลุบเข้าบ้านพอรถลอยเลยไปมันโผล่ออกมา วนไปใหม่อีกรอบหนึ่งมันทำเหมือนเดิม ตำรวจสงสัย เอ๊ะมันค้ายาบ้าหรือไง เห็นตำรวจแล้วมันหลบเข้าบ้านปิดประตูโครมเลย พอตำรวจผ่านไปมาโผล่หน้าอีกแล้วสงสัยเสนอขายยาบ้า สงสัยครับ ตำรวจไปขอหมายค้นครับ แล้วเข้าไปค้นครับ สืบหรือสอบ คงเป็นสืบเพราะไปแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐาน เข้าไปในบ้านหลังนั้น ปรากฏข้อเท็จจริงว่ามันบ้ามันวิกลจริตมันถ่ายอุจจาระเต็มบ้านเลย กลางคืนร้องโหยหวนชาวบ้านเดือดร้อนรำคาญตำรวจก็เลยส่งโรงพยาบาล เพื่อไปเยียวยาเพื่อไปรักษา ไม่มีความผิดอาญาเกิด จบตรงนั้น เป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับประชาชนทำหน้าที่ตำรวจสืบสวน แล้วมันสอบตรงไหน มันส่งผ่านกันยังไงผมเปลี่ยนโจทย์ใหม่โจทย์เดิมแต่เข้าไปแล้วเจอยาบ้าครับเจอยาบ้าอยู่ในบ้านหลังนั้นเต็มบ้านเลยครับ ตำรวจก็เริ่มรวบรวมพยานหลักฐาน ออก เขียนบันทึกจับกุมดูตรวจสอบวงจรปิดว่าใครมาส่งยาบ้าตรวจ ดี เอ็น เอ ที่กล่องยาบ้า ทำทุกอย่างครบนั่นคือการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความผิดตามที่กล่าวหา แยกกันได้ไหมครับ มันส่งผ่านกันตอนไหน แล้วถ้าแยกกันไปมันบรรลัยไหมครับ นั่นแหละครับ ก็ฝากไปว่าสืบกับสอบต้องอยู่ด้วยกันเท่านั้น เพียงแค่กำหนดบทบาทหน้าที่ทั้งๆที่อยู่ด้วยกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ว่าคุณไปสืบอย่างเดียวไม่ต้องสอบคุณสอบอย่างเดียวไม่ต้องสืบยังแย่ขนาดนี้เลย อาจารย์ใหญ่ผมครับผมเอ่ยชื่อผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จัก พลตำรวจเอกประยูรโกมารกุล ณ นคร ผม มือขวาท่านนะ แต่ท่านถนัดซ้าย สืบกับสอบแยกกันไม่ได้อำนวยลูกต้องจำไว้ ไม่ใช่ผมเชื่อในความ ท่านเป็นปูชนียบุคคลนะแต่เชื่อในเหตุผลและความเป็นจริง ชุดสอบสวนที่ท่านวรพงศ์พูด จะมีหัวหน้าพนักงานสอบสวนที่เป็นหัวหน้าชุด จะมีพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ จะมีผู้ช่วยพนักงานสอบสวน จะมีฝ่ายสืบสวนอยู่ในนั้นชุดนั้นคือรับผิดชอบ คุณจะบอกว่าคุณไม่มีหน้าที่ไม่ได้ในคดีนี้ จะมีฝ่ายพิสูจน์หลักฐาน จะมีฝ่ายป้องกันปราบปรามไปดูแล้วเคสอย่างนี้ฆ่ากันตายตรงนี้เพราะอะไรวางแผนป้องกันด้วยอ๋อ ต้นไม้มันรก เป็นที่เปลี่ยวตัดกิ่งไม้ติดสัญญาณติดไฟฟ้าส่องสว่าง มันครบหมดมันแก้ปัญหาทั้งเชิงป้องกันเชิงปราบปรามรวบรวมพยานหลักฐาน การสอบสวนการบริหารคดี อย่างนี้ไม่ได้กับประชาชนเลยครับอย่างนี้มันเลยมัธยมแล้วครับมันปริญญา งั้นอนุบาลวันนี้ไม่ใช่อนุบาลแน่นอนครับเป็นระดับปริญญาครับ และเป็นความสุขของประชาชนในด้านการอำนวยความยุติธรรมในทางอาญาเป็นหนึ่งในเก้าเรื่องครั้งต่อต่อไปก็จะมีเรื่องที่จะมานำเสนอเพื่อขอมติ นะครับเพื่อไปขับเคลื่อนนะวันนี้ผมบอกแล้วว่าผมมีความสุขมากมากกว่าทุกครั้งที่ผมขึ้นไปยืนตรงนี้เพราะผมจะได้ขับเคลื่อนแล้วล่ะผมเชื่อดูจากในตาของสมาชิกคงมีมติให้ผ่านครับขอบคุณครับ
เชิญท่านพลตำรวจโทอำนวย นิ่มมโนครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ ของผมคงสั้นๆนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวท่านประธานจะหาว่าเป็นการอภิปรายเพิ่มเติมอีก ครับ คุณหมอพรพันธ์บุญยกลิ่นได้กรุณา พูดถึงเรื่อง ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรม ผมว่าผมเป็นคนใจร้อนแล้วนะท่านยังใจร้อนมากกว่าผมเลย ไอ้เรื่องนั้นเป็นหัวข้อหนึ่งในเก้าหัวข้อ เชิญติดตามตอนต่อไป วันนี้เป็นเรื่องของการรับแจ้งความ แล้วก็สอบสวน ประชาชนมีส่วนร่วมผมฉายนิดนึงว่าผมเคยมาพูดตรงนี้ครับ ว่าประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกคือสิงคโปร์ ไทยก็เป็นประเทศที่อยู่ในเอเชียทำไมไม่ปลอดภัยเหมือนสิงคโปร์แล้วผมก็ยกตัวอย่าง ขณะนี้คสช.สนช.ผ่านกฎหมายฉบับหนึ่งแล้วก็เรียกว่าพระราชบัญญัติ ธุรกิจรักษาความปลอดภัย กำหนดสเปครปภ.ว่าต้องมีมาตรฐานอย่างนี้จะไปเอาเขมรมาเป็นรปภ.ไม่ได้ ต้องรู้กฎหมายเบื้องต้นต้องรู้ระบบรักษาความปลอดภัยต้องรู้อัคคีภัย แต่เรายังขาดกฎหมายอีกตัวหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติรักษาความปลอดภัยแห่งชาติสิงคโปร์เขาบังคับให้เอกชนทุกคนมีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรม เป็นไฟบังคับเลยครับทำธุรกิจใดจะต้องมีรปภ.แบบไหนจะต้องรักษาความปลอดภัยแบบไหนธนาคารร้านทองทำไงโรงรับจำนำทำไง เหล่านี้ครับจะอยู่ในในหัวข้อนั้นนะครับตอบไปเลยครับ ท่านวิทยาพูดถึงเรื่องก็เป็น ใจร้อนอีกคนหนึ่งที่จริงอายุน่าจะมากกว่าผมนะท่านวิทยา ผมน่าจะวัยรุ่นมากกว่า แต่ท่านใจร้อนแสดงว่าท่านท่านไม่ละเว้นปัญหาชาติบ้านเมืองท่านไม่มองข้าม ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ขอบพระคุณนะ ท่านพูดถึงเรื่อง ทำให้ตำรวจปราศจากการแทรกแซงฝ่ายการเมือง นั่นหัวข้อนี้ผมรับผิดชอบเลยครับคราวหน้าผมจะมานำเสนอ ท่านพูดถึงเรื่องระบบการแต่งตั้งที่ไม่เป็น ระบบคุณธรรม นั่นก็เป็นอีกหัวข้อในเก้าหัวข้อครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านครับแล้วอีก สิบท่านนิดหนึ่งว่าผมเคยมาพูดตรงนี้ครับ ว่าประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกคือสิงคโปร์ ไทยก็เป็นประเทศที่อยู่ในเอเชียทำไมไม่ปลอดภัยเหมือนสิงคโปร์แล้วผมก็ยกตัวอย่าง ขณะนี้คสชสนชผ่านกฎหมายฉบับหนึ่งแล้วก็เรียกว่าพระราชบัญญัติ ธุรกิจรักษาความปลอดภัย กำหนดสเปครปภว่าต้องมีมาตรฐานอย่างนี้จะไปเอาเขมรมาเป็นรปภไม่ได้ ต้องรู้กฎหมายเบื้องต้นต้องรู้ระบบรักษาความปลอดภัยต้องรู้อัคคีภัย แต่เรายังขาดกฎหมายอีกตัวหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติรักษาความปลอดภัยแห่งชาติสิงคโปร์เขาบังคับให้เอกชนทุกคนมีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรม เป็นไฟบังคับเลยครับทำธุรกิจใดจะต้องมีรปภแบบไหนจะต้องรักษาความปลอดภัยแบบไหนธนาคารร้านทองทำไงโรงรับจำนำทำไง เหล่านี้ครับจะอยู่ในในหัวข้อนั้นนะครับตอบไปเลยครับ ท่านวิทยาพูดถึงเรื่องก็เป็น ใจร้อนอีกคนหนึ่งที่จริงอายุน่าจะมากกว่าผมนะท่านวิทยา ผมน่าจะวัยรุ่นมากกว่า แต่ท่านใจร้อนแสดงว่าท่านท่านไม่ละเว้นปัญหาชาติบ้านเมืองท่านไม่มองข้าม ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ขอบพระคุณนะ ท่านพูดถึงเรื่อง ทำให้ตำรวจปราศจากการแทรกแซงฝ่ายการเมือง นั่นหัวข้อนี้ผมรับผิดชอบเลยครับคราวหน้าผมจะมานำเสนอ ท่านพูดถึงเรื่องระบบการแต่งตั้งที่ไม่เป็น ระบบคุณธรรม นั่นก็เป็นอีกหัวข้อในเก้าหัวข้อครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านครับแล้วอีก สิบท่าน เป็นประโยชน์ทั้งสิ้นครับ ฟังยังไงก็แล้วแต่ฟังจากหน้าไปหลังหลังไปหน้าท่านสนับสนุน บางท่านก็มาเติมเต็มให้ ท่าน พลตำรวจเอกวรพงศ์ จดไปโดยละเอียดแล้ว นะครับเราก็จะไปเจียระไนเพิ่มเติมในส่วนนั้น ขอขออนุญาตมีสองท่านที่นำคำโบราณมาพูด ผมใช้สิทธิพาดพิงครับตรงนี้ บอกว่าถ้ามีลูกสาวก็อย่าไปยุ่งกับรถไฟเรือเมล์ลิเกตำรวจ ไม่ได้แปลว่าตำรวจเป็นคนเจ้าชู้ รถไฟเรือเมล์ลิเกตำรวจ อาชีพเหล่านี้เนี่ยจะสัมผัสกับประชาชน มากหน้าหลายตา เพราะลิเกต้องล่อนเล่ไปเรื่อยมีแม่ยก เรือเมล์ก็เหมือนกันรถไฟก็เหมือนกัน งั้นจะเจอกับผู้คนมากๆและโดยเฉพาะตำรวจ ปรัชญาอาชีพตำรวจ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน งั้นเมื่อไปปลดทุกข์ให้เขา เขาชอบ เขาเสน่หา งั้นตำรวจต้องใจแข็งนะ งั้นเลยมีอยู่อันหนึ่งบอกว่าแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย ไม่ได้แปลว่าร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวต้องจิตใจด้วย นะครับ อีกคำหนึ่งครับเดี๋ยวจะเสียหายกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทหารด้วย เป็นเมียทหารต้องนอนนับขวดเป็นเมียตำรวจต้องนอนนับแบงค์ อันนี้ผมแก้เลยนะครับว่าไม่ใช่แปลว่าทหารชอบกินเหล้า แล้วตำรวจขี้โกงไม่ใช่ ตำรวจก็กินเหล้าแต่ตำรวจไปกินเหล้ากับประชาชน ไปกินเหล้าเขา กินเสร็จแล้วจะเอาขวดเขากลับบ้านอีกมันก็เกินไป ก็เท่านั้นแหละ ท่านจะหลับตาหรือลืมตาก็แล้วแต่ครับท่านท่านนึกภาพตามผมครับ ท่านจะเห็นภาพตำรวจอยู่คนหนึ่งและทุกคนมักจะพูดว่าเนี่ยตำรวจที่ซื่อสัตย์ที่สุดที่ดีที่สุดมีอยู่คนเดียว ก็คือตำรวจที่ยืนอุ้มประชาชนคอพับคออ่อนอยู่ในอ้อมแขน แล้วมีรูปเด็กผู้ชายไม่รูปรูปปั้นเลยเหรอครับเด็กผู้ชาย ไม่สวมกางเกงเป็นเด็กผู้ชายฮะ เพราะเห็นอวัยวะเพศเลยรู้ว่าเป็นเด็กผู้ชาย ไม่สวมกางเกงยืนจับขาตำรวจคนนั้นอยู่ ท่านอาจจะไม่เคยทราบความหมายนี้ผมแปลให้ท่านฟัง ตำรวจกำลังบำบัดทุกข์ให้กับประชาชนโดยอุ้มประชาชนที่เดือดร้อนจะเป็นลมหรือถูกยิงหรืออะไรก็แล้วแต่ ไว้ในอ้อมแขน โดยทิ้งลูกตัวเอง ที่ยืนเกาะขากางเกงอยู่ ยอมเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ลูกตัวเองไม่มีกางเกงนุ่งแสดงว่าเป็นคนสมาถะไม่มีตังค์ซื้อกางเกงให้ลูกใส่ อนุสาวรีย์จ่าดำครับ นั่นคือนัยยะท่านไปเปิดดูใน Google ได้เลยครับ ไม่มีคำแปลครับ ครับ ผมดีใจก่อนที่จะ มานำเสนอ หลังการนำเสนอผมฟังการอภิปรายของเพื่อนสมาชิก ผมดีใจสุดๆครับ การขับเคลื่อนการปฏิรูปตำรวจแม้จะเริ่มจากเริ่มต้นจาก การขึ้นบันไดโรงพักไปแจ้งความ เริ่มกระบวนการยุติธรรม เบื้องต้นที่โรงพักได้รับการปฏิรูปในวันนี้ เรากำลังทำความดีกันใน พื้นที่ ที่เป็นพื้นดินอันศักดิ์สิทธิ์ก็คือเขตพระราชฐาน ผมเชื่อว่าไม่มีสภาไหนที่จะรู้ปัญหาของประเทศนี้มากเท่าสภานี้ เพราะเราต้องรู้ปัญหาก่อนที่จะนำปัญหามาปฏิรูปประเทศ งั้นเรากำลังร่วมกันทำความดี ด้วยการปฏิรูปประเทศไทยในวันนี้ปฏิรูปตำรวจในวันนี้ปฏิรูปในประเด็นเดียวในเก้าประเด็นก็คือการรับแจ้งความและงานสอบสวน ผมดูในตาแล้ว คงกดปุ่มเขียวกันทุกคน ท่านสมาชิกครับ <coughs> วันนี้เราต้องทำสิ่งนี้ให้บังเกิดขึ้นให้ได้ครับก็คือช่วยกันปฏิรูปตำรวจเพื่อให้ตำรวจเป็นดังต่อไปนี้ครับ ผมเชื่อต่อไปว่าคงไม่มี หน่วยงานใดในประเทศไทย ที่จะได้มีโอกาส ที่ได้รับโอกาสอันดีเท่ากับ งานตำรวจครับ อุดมคติตำรวจ สมเด็จพระสังฆราช องค์ที่สิบหกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ครับ สมเด็จพระสังฆราชแห่งวัดมกุฏกษัตริย์ ทรงนิพนธ์ไว้ ให้กับตำรวจ แยบยลที่สุด ปฏิรูปวันนี้เพื่อให้ตำรวจเป็นอย่างนั้นครับ ให้ตำรวจเป็นบุคคลที่เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มากๆในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนเป็นประโยชน์กับปวงชน ดำรงตนในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตผมเชื่อว่าทุกท่านช่วยผมขับเคลื่อนสิ่งนี้ให้กับประเทศไทยและประชาชนคนไทยขอบพระคุณครับ
ไม่แคร์พี่เลย